วันนี้พิพิธภัณฑ์ของเราจะมีอะไรมานำเสนอทุกคนนะคะ นี่เลยค่ะในมือของแอดอยู่นี่แหละค่ะ ทุกคนสังเกตด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราจะเขียนว่าบ้านรักพ่อหลวง พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่นะคะ ส่วนด้านหน้าเราจะเขียนว่าพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกทุกคน และด้านในพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ นอกจากรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เขาเรียกว่ารูปที่มีทุกบ้าน ซึ่งในสมัยก่อนจะมีติดอยู่ตามบ้านของประชาชนทั่วไปนะคะจำนวนมากเลยค่ะ เรายังมีสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนะคะ พระบรมราโชวาทนะคะ เนื่องในวันต่างๆนะคะ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า มอบให้แก่ประชาชนนะคะ ในนี้จะมีคำสอนของพ่อเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของข้าราชการทุกคน เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะคะ ข้าราชการไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งใดระดับใด มีหน้าที่อย่างไร ล้วนแล้วแต่มีส่วนสำคัญอยู่ในงานของแผ่นดินทั้งสิ้น ทุกคนจึงต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มกำลังความสามารถด้วยอุดมคติ ด้วยความเข้มแข็งเสียสละและระมัดระวังในการทุกสิ่งในหน้าที่เป็นเป็นอย่างถูกต้องเที่ยงตรง ด้วยความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอว่าการปฏิบัติตัวปฏิบัติงานของตนมีผลเกี่ยวเนื่องถึงสุขทุกข์ของประชาชน ตลอดจนความเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงของประเทศชาติค่ะ พระบรมราโชวาทเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งทุกท่านที่เข้ามาในพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ จะต้องได้เห็นแบบนี้นะคะ คำสอนของในหลวงติดอยู่ทุกมุมของพิพิธภัณฑ์ของเรานั่นเองค่ะ และเรายังมีของโบราณหายากนับหมื่นชิ้นให้ท่านเข้ามาชมฟรี เราเปิดให้เข้าชมฟรีปีนี้เข้าสู่ปีที่แปดนะคะ เราอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงที่เรียกว่าสี่แยกวัดคูหาสวรรค์ หรือจุดสังเกตง่ายๆคือเราอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อพระชินราชเพียงห้าร้อยเมตร จุดสังเกตง่ายๆก็คือสี่แยกที่มีกำแพงเมืองใหญ่ๆและมีหมวกใบใหญ่ครอบอยู่บนกำแพงเมืองค่ะ ซึ่งอยู่ติดถนนใหญ่และหาง่ายมากๆ ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ของเราสามารถจอดรถได้เลยทุกคน ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะจอดไม่ได้ ถึงถนนจะแคบบ้างนะคะ สารถสามารถสวนกันไปมาได้ คนสามารถจอดรถได้เลยค่ะ ท่านสามารถเข้ามาชมฟรีได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ